กมทางฝั่ง PC กันบ้างสำหรับเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มนะครับสำหรับใครที่หาเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มเล่นอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นฝั่ง PC แล้วก็เป็นเกมฟรีอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง10เกมเลยแล้วกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปเกมทำฟาร์มกันเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยครับสามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า California Escapades นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวบริหารจัดการบุกผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มเข้าไปด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมศตวรรษที่ 19 นะครับที่อยู่ในยุคแบบยุคคาวบอยนิดหน่อยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องค้าขายทำธุรกิจในดินแดนที่รกร้างนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมบริหารจัดการสร้างหมู่บ้านหรือว่าสร้างบ้านเรือนต่างๆ ด้วยภายในตัวเกมนะเพื่อปรับสมดุลภายในตัวเกมนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเลือกสร้างได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะสร้างตัวไหนอาจจะเป็นพื้นที่สวนพื้นที่ทำไร่พื้นที่เลี้ยงสัตว์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยนะครับตัวคอมที่สเปคต่ำๆก็สามารถเล่นได้แล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยมีทั้ง PC แล้วก็ตัวของบนมือถือนะครับสามารถเลือกเล่นกันได้ตามที่ท่านผู้ชมชื่นชอบได้เลยนะครับตัวเกมมันก็จะมีการผจญภัยในสถานที่ต่างๆนะครับนอกเหนือจากดินแดนเดิมที่เราอยู่เจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Farming Fever นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Farming Fever เนี่ยจะเป็นเกมแนวทำฟาร์มที่บวกผสมแนวทำอาหารเข้าไปด้วยแล้วก็บวกผสมแนวบริหารจัดการเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กสาวนะครับที่จะต้องมาทำไร่ทำสวนอยู่ในดินแดนของพ่อแม่ของเขา แล้วก็เราเนี่ยจะต้องปลูกผักทำฟาร์มนำวัตถุดิบเนี่ยมาขายให้แก่ลูกค้าต่างๆด้วยเหมือนกันขยายกิจการบ้านเรือนของเราให้เป็นร้านค้าด้วยแล้วก็ปลูกผักทำฟาร์มด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ยิ่งเราปลูกของเยอะเท่าไหร่หรือว่าหาสิ่งของมาปลูกเยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยก็จะมีสินค้าที่มากมายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความแปลกใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับกราฟิกต้องบอกเลยว่าไม่กี่สเปคเลยมันจะเป็นแนว 2D เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวทำฟาร์มที่เปิดตัวมานานแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเปิดให้บริการกันอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า My Free Farm นะครับสำหรับเจ้าตัว My Free Farm เนี่ยจะเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มที่เราบริหารจัดการฟาร์มของเราให้ใหญ่โตแล้วก็ตอบรับกับลูกค้าได้ง่ายเพิ่มขึ้นกราฟิกท่านผู้ชมอาจจะดูแบบมันเก่าหน่อยหรือว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่ว่าระบบตัวเกมนี้ค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าระบบมันดี มากๆเลยนะครับทั้งการเลี้ยงสัตว์ปลูกผักทำฟาร์มขายของซื้อเมล็ดพันธุ์ต่างๆด้วยหรือว่าจะทำภารกิจประจำฤดูกาลก็มีเหมือนกันก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ระบบดีอีกเกมหนึ่งเลยแม้ว่ากราฟิกอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากตัวเกมนี้ก็ต้องบอกว่าน่าเล่นพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่เป็นรูปแบบ 3D กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Farmer Toon นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Farmer Toon เนี่ยจะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่เราเนี่ยยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีผักต่างๆให้เราได้ปลูกกันค่อนข้างเยอะมากมายสามารถสร้างโรงเรือนได้ตกแต่งฟาร์มของเราให้สวยงามได้แล้วก็รวมไปถึงการตกแต่งตัวละครก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวเกมยังสามารถนำสัตว์ที่เราเลี้ยงหรือว่านำสัตว์ที่เราดูแลอยู่เนี่ยไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้โดยการแบบ turn-based RPG ด้วยนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่เป็นปลูกผักแบบแนวสไตล์น่ารักกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Welcome to Bunny Farm นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะนำน้องกระต่ายเนี่ยมาปลูกผักทำฟาร์มกันซึ่งในการปลูกผักทำฟาร์มเกมนี้ค่อนข้างจะเล่นง่าย มากๆนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องปลูกผักรอเวลารดน้ำเก็บผักไปขายแค่นั้นก็พอนะครับ setting ภายในเกมมีแค่นี้เลยแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถซื้อตัวของเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาปลูกผักได้เช่นเดียวกันกราฟิกมันจะเป็นแนว artwork นะครับมันจะเป็นแนว 2D เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่คล้ายๆตัวของ Stardew Valley กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Farm Debt Repay Life นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมคล้ายๆตัวของ Stardew Valley เลยก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มกราฟิกแนว Pixel Art สามารถตกปลาได้สามารถสร้างสิ่งของต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพืชให้เราได้ปลูกกันเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยมากถึง30 กว่าชนิดเลยนะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบการหิวอาหารด้วยแล้วก็มีระบบหลอดเลือดด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะตัวเกมที่มีชื่อว่า Croppy Boy นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Croppy Boy เนี่ยจะเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มที่ปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆเพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นคนเดียวแบบ sandbox ได้เล่นกับเพื่อนได้มากถึง4คนเลยทีเดียวนะครับตัวเกมก็เป็นเกมที่ดีพอสมควรนะครับระบบตัวเกมค่อนข้างดีแต่ว่ากราฟิกอาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นมันจะเป็นแนว 2D เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีพืชพันธุ์ให้เราได้เลือกซื้อแล้วก็นำไปปลูกกันอยู่พอสมควรแต่อาจจะไม่ได้เยอะเนาะก็ระบบภายในเกมก็เยอะพอสมควรว่าเราเนี่ยจะไปเล่นตาม quest ไปซื้ออะไรต่างๆตามที่เราต้องการได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นเกมนี้ดูแล้วกันนะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่บวกผสมแนว MMORPG บวกผสมแนวผจญภัยเข้าไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Palia นั่นเองนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีแล้วก็ภาพค่อนข้างสวยเลยรูปแบบการเล่นจะเป็นรูปแบบ Open World ตามที่เราต้องการได้เลยทีเดียว map ภายในตัวเกมต้องบอกไว้ก่อนนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับเราเนี่ยสามารถเดินหน้าทำตามภารกิจก็ได้ตามเหล่า NPC ภายในเมืองหรือว่าภายใน map ก็ได้เช่นเดียวกันหลักๆของตัวเกมนะครับเราเนี่ยจะต้องหาสิ่งของเพื่อมาปลูกผักทำฟาร์มสร้างบ้าน craft ของทำอาหารหรือว่ารวมไปถึงการไปสำรวจดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ quest ภายในเกมเนี่ยมีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับระบบมันเยอะจริงนะสำหรับตัวเกมนี้ใครที่จะไปเล่นนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะติดงอมแงมได้เลยทีเดียวสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่เป็นแนวสยองขวัญเข้าไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Pumpkin Panic นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกแล้วก็มีความลุ้นตลอดเวลามากๆเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหัวฟักทองนะครับที่จะต้องออกมาปลูกผักทำฟาร์มในสถานที่ที่เต็มไปด้วยฝูงเหล่าสัตว์ประหลาดที่จะมาคอยทำร้ายเราได้ทุกเมื่อซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นโซนกลางวันกลางคืนนะครับกลางวันเนี่ยก็ไม่มีอะไรปลูกผักได้ปกติแต่ว่ากลางคืนเนี่ยจะมีปีศาจที่จะมาคอยไล่กัดเราหรือว่าได้ไล่ทำร้ายเราอยู่นะครับเราเนี่ยจะต้องหนีรอดให้ได้แต่ว่าในการหนีรอดเนี่ยเราก็เพียงแค่เข้าบ้านให้ทันเวลาก็พอนะครับถ้าเข้าไม่ทันก็เรียบร้อยเลยนะครับตัวเกมนี้รูปแบบการเล่นของตัวเกมอาจไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมัน setting ให้เราแค่เก็บของขายของแล้วก็นำมาอัปเกรดนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นหนักไปทางกลางคืนซะส่วนใหญ่นะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยแม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่ในบ้านเราอาจจะโดนทำร้ายจากปีศาจก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความมันมีความลุ้นมากๆระหว่างการเล่นด้วยเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยทีเดียวนะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวบริหารจัดการแล้วก็บวกผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มเข้าไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า My Little Farmies นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่จะอยู่ในธีมสมัยก่อนหน่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีให้เราเนี่ยบริหารกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายในการสร้างเมืองในโซนต่างๆนะครับก็จะมีโซนทั้งที่เป็นโซนหมู่บ้านนะครับโซนปลูกผักทำฟาร์มโซนร้านอาหารก็มีเหมือนกันขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยว่าเราเนี่ยจะเลือกสร้างแบบไหน นะครับแล้วก็จะมีผู้คนเนี่ยเขามาอยู่อาศัยเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆยิ่งเราสร้างไปเยอะเท่าไหร่ตัวเมืองของเราเนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่เพิ่มตามเรื่อยๆกราฟิกภายในเกมจะเป็นแนวพิกเซลหน่อยๆนะครับไม่กี่สเปคเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับ10เกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่เป็นเกมฟรีบน PC นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม